พี่โบครับ
อืม
ลุงกับหลานก็พอ
นี่ครับลุงโบครับชักโบหลักขุด channel ครับ
อืม
แต่ไม่แน่ครับ แต่แต่ FC เบอร์
สำหรับคนอะไรนะวัยรุ่นอะไรนะ
ในรุ่นนานๆครับ
อันนี้อะไร คนแก่อะไร
แกไม่เรียกนะครับ
คนแก่นอนเยอะวัยรุ่นนอนน้อย
อ๋อนี่ครับกำลังเขากำลังกลับไปอาบน้ำกันครับเวลากินทุเรียนเดี๋ยวตักตีก็ไปอาบน้ำนะครับ ก็นี่นะครับ กินอร่อยอะไรครับกับพี่เบอร์ครับพี่เบอร์ครับพี่เบอร์แต่ไม่ช่างตีเลยครับ
ตั้งใจเรียนนะคะการกินทุเรียน ประมาณครึ่งชั่วโมงจะบอกเสร็จ
โอ้ยฟันขาออกเป็นเตี้ยวเตี้ยว
ยังไม่ทาเขาจะให้ทำเอาทีเดียวเลย
ทุกคนกันได้กินไหมเนี่ย
อืมไม่นะ
ทุเรียนมันสุกไหมเบอร์ฮะ
ฮะ
ทุเรียนสุกไหม
ถูก
ก็พ่อหนูบอกว่าสุกแล้ว
ดาวทั้งปีกับลงสอง EP อันนี้เป็น EP ไลฟ์สด
หรือเปล่าลุงบอกแกะ
EP นี้เป็น P I E P ไลฟ์สด
ไม่รู้อะ ก็ไม่ได้แกะอ่าผมทุเรียนยังออกมาเป็นงิมๆเลย
นี่ลุงโบลุงโบอร่อยไหม คนถามว่าลุงโบไปอยู่นี่ทำอร่อยมั่งไหม
อร่อยขั้นตอนการปอกทุเรียนสาธิตให้ดูแล้วนะครับ มีอะไรก็เอาไปใช้กันได้
โอ้ย
นี่รอคนอาบน้ำเสร็จ
ไม่บอกไม่เป็นชั่วโมงนึงไม่กิน
ไม่กินด้วยหรอ
ดีเลยสำหรับคนอาบน้ำ
จะได้กินหรือเปล่าหน่อยนะ
ใจเย็นนะครับปอกนานๆมันจะกินอร่อยครับเพราะปอกไม่เดียวกินไม่อร่อย
พอดีเละ
เกือบได้แล้วครับได้แล้วครับ
อ่าได้แล้วครับได้แล้วครับ ออกมาแล้วครับ ออกมามันจะเป็นภูๆอย่างนี้นะครับ อ่า อย่างนี้นะครับ
เออนายผู้ว่า
ภูๆอย่างนี้
มันจะเข้ามือกับของนั่นน่ะ
แล้วก็หาอย่างนี้นะครับพอจะกินรัวๆก็ต้องเบาๆหน่อยนะครับ นิ่มๆเนิบๆ
ทำไมเสียเบอร์วันนี้ดิจะเฮีย
พอๆกัน
ใครอะติดเสื้อสี
นะครับ
นี่ครับ
การปอกทุเรียนนี่ครับ จะไม่โดนบัวเลยนะครับนิ่มออกมาเป็นจอนตอนๆเลย
เฮ้ย น้ำตาไหลครับทุกคน
ทำไมมันเละงั้นน่ะ
อันนี้เกิดข้อผิดพลาดนิดนึงครับมีดมันแรงไป เทปเอากระมังมา ไปเลยแล้วก็
นี่ไงครับ
มันก็ไปเอากระมังซักผ้ามาหรอกกระมังมา โอ้ยตาย
นี่ครับมังเดี๋ยวก็ต้องกินนะครับว่าบ่ายไม่ได้กินเลยครับ โอเคนะครับ พี่น้อง ขอจบก่อนนะครับ จบคลิป
มาจบไปใหม่แล้วใครจำจบไม่เจอเลยไม่เห็นบัวเลย
อะไร
จะรีบจบไปไหนวะ
นี่กายถ่ายอะไรอีก
ยังไม่เห็น
เละหมดแล้วเว้ยมันไม่ออกวะ
ไอหลานเรียกจะจบเลย
บอกให้หนูจบได้หรือยังอ่ะ
ทำไมเป็นเละตุ้มเป๊ะเนี่ย
เฮ้ย
แล้วลองกินดูก่อน
มั่วจริง
บอกเดี๋ยวก่อนจบคลิปก่อนนะ ฝากอะไรถึง FC ไหมฮะ
มั่วจริง
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ
โอเคครับสวัสดีครับ.